นิกกี้ วันนี้นะคะดิฉันจะมา
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับดิฉัน นิกกี้ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอสินค้าใหม่นะคะ คือตะกร้าบูเก้นะคะ นี่คือสินค้าใหม่ของบริษัทเรานะคะ ตะกร้าบูเก้ทำมาจากหวายแท้นะคะหวายแท้มาจากป่าสองนารายณ์นะคะ ตะกร้าบูเก้นะคะ ท่านสามารถนำไปใช้ใส่สิ่งของ หรือว่าท่านจะนำไปวางไว้ตามสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกของท่าน ห้องนอน ห้องน้ำหรือแม้กระทั่งภายในรถของท่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะตะกร้าบูเก้เรานำเสนอในราคาเพียง 350 บาทเท่านั้นค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าคุณโทรมาภายใน 10 นาทีนี้ 20 สายแรกนะคะ เราลดให้คุณเลยค่ะ 50% นะคะ คุณสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0833649927 ค่ะ ท่านใดที่โทรมาภายใน 20 สายแรก เรามีบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านท่านเลยค่ะ ถ้าท่านซื้อตะกร้าบูเก้ครบ 3 ชิ้นนะคะ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ แถมตุ๊กตาบูเก้ท่าน 1 ตัวรับฟรีไปเลยค่ะ ท่านสามารถโทรมาได้ที่ 083363649927 อย่าลืมโทรมานะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แล้วก็ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ ศูนย์กศนของตำบลมะเฟืองเราเจอปัญหาอุปสรรคตรงนี้นะคะ คือตัวของสมาชิกเองยังไม่เคยใช้โปรแกรม แล้วก็ไม่เคยที่จะทำภาพยนตร์ตัดต่อแบบนี้ลำดับขั้นตอนบางทีก็ยังติดขัดแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ย ยังไม่ค่อยคุ้นเคย แล้วก็ยังไม่รู้กับ ประสิทธิภาพของเขาว่าแต่ละตัวเขาสามารถใช้อะไรได้เต็มที่บ้างฉะนั้นเวลาเราจัดฉากกับมุมแสงเราก็เลยยังจัดไม่ค่อยได้เราเลือกมุมยังไม่ค่อยเป็น เราก็พยายามเต็มที่ที่ว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด โดยเฉพาะตัวของพิธีกรที่จะขายนี่เราเปลี่ยน2รอบ รอบแรก10เทคก็ยังไม่ได้ รอบ2ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นี่ก็ต้องหลายเทคเหมือนกันกว่าจะได้ ทีนี้วิธีการถ่ายของเราเราลองหลายๆรูปแบบเพื่อเก็บไว้ที่จะทำแต่ระยะเวลาในการทำเรายังไม่คุ้นเคย ก็เลยทำให้งานที่เราออกมาก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราพยายามเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นขอคอมเมนต์จาก อาต้อยเศรษฐา ครับ ผม ดูแล้วอารมณ์ดีนะ ก็ คือทำง่ายๆแต่ว่าดูแล้วอารมณ์ดีมากๆนะครับก็ ชื่นชมนะครับเดี๋ยว ผมว่าทางศูนย์รู้ปัญหาแล้วนะโดยส่วนตัวนะครับก็คือเรื่องของ ความมืดนะแล้วก็เงานะ ที่ด้านหลังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เราตั้งกล้อง แช่เฉยๆใช่ไหม record ครั้งเดียวแล้วก็ยาวไปเลยแล้วก็ใช้เหมือนในคดีเด็ดเมื่อวานอ่ะ อันไหนที่นั้นก็ตัดออกไป นะครับเดี๋ยวผมขอปากกาไว้บอร์ดนี้นะ นะครับนี้ ถ้าเราจะใช้เทคนิคประมาณอย่างเงี้ย นะครับ มันมีวิธีการสมมุติว่าเรา record มาเนี่ย นะครับวินาทีที่ 0.00 นะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นไทม์ไลน์เวลาเราตัดต่อ ถึงวินาทีที่ 0.0 อ่ะ สมมุติว่า record มา 10 วินาที นึกออกไหมครับแล้วสมมติว่าเราจะตัดออกช่วงนี้ออกสมมุติว่าวินาทีที่ 0.03 ถึง 0.05 เราไม่เอา อันนี้เราตัดออก นึกออกไหมแต่ว่าเสียงยังคงอยู่นะ อันนี้คือลายเสียง นะครับอันนี้เป็นวิดีโออันนี้เป็น audio เป็นเสียง นะครับ คุณมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนแรกเห็นเขียนบทว่ามีซูมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายตามบทใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรนี่เราก็ไปซูม อาจจะไปถ่ายไอคลิปที่มันเป็นไอตะกร้าบูเก้เนี่ย ถ่ายมา นึกออกไหมช่วงที่เราตัดออกไปแต่ว่าเสียงยังบรรยายอยู่เอาไอตัวตุ๊กตาบูเก้เนี่ยมาแทนที่ เขาเรียกว่าการ insert ภาพเหมือนเมื่อวานที่ผมให้ดูรายการใน รายการเกษตรอะเวลาพูดถึงปุ๋ยเขาก็แทรกรูปปุ๋ยเข้ามานึกออกไหมมันก็จะเป็นอ่ะนี่เป็นพิธีกรพูดนึกออกไหมแล้วพอช่วงนี้ก็จะเป็นตะกร้าแล้วก็กลับมาเป็นพิธีกรอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะเขาเรียกว่า ปะ นะเอามาปะ เหมือนเอาหาอะไรมาปะส่วนนี้นะครับก็จะทำให้ภาพมันไม่กระโดด นึกออกนะ นะครับ ผมดูแล้วอารมณ์ดีจริงๆตะกร้าเนี่ย ขอบคุณมากครับ
ศูนย์ ict วัดบูรพาไหมครับ เอาไหมครับ
สวัสดีครับ วันนี้เหลือคนเดียว <laughs> ส่วนเจ้าหน้าที่ถ่ายทำแล้วก็ดาราอีกคนหนึ่งก็กลับไปก่อนแล้วครับ จะพูดถึงปัญหาก่อนส่วนใหญ่ก็ซ้ำๆกัน ส่วนปัญหาที่แตกต่างก็คือ คนที่ทำการตัดต่อเนี่ย ลืมก๊อป ไอ้ภาพหรือว่าไอ้ที่ถ่ายไว้เนี่ยลงเครื่องไว้ก่อน นี่พอนึกได้อีกทีหนึ่งปุ๊บ แบตกล้องหมดเสียแล้ว แล้วก็เลยให้คนหนึ่งมาถามหาเพื่อนว่าไอ้กล้องรุ่นนี้มีสายชาร์จแบตเหมือนกันไหมไม่มีครับ แต่พอดีท่านก็มีภารกิจที่จะต้องกลับเมื่อตอนกลางคืนพอดีคนที่ตัดต่อนะ ก็เลยใช้วิธีว่าเอางี้แล้วกันยังไงก็จะกลับอยู่แล้ว ก็เลยไปทำกลับไปทำที่บ้านที่ยโสธรครับ แล้วก็อัปโหลดไปที่ YouTube แล้วก็โหลดลงมาใส่แผ่นซีดีมานำเสนอครับ เราได้หัวข้อเรื่องการสัมภาษณ์คนดัง เราก็มาปรึกษากันได้อยู่บนห้องครับไม่ได้ลงมาที่นี่เมื่อคืนนี้ครับ จะเอาใครเนาะเป็นคนดังก็เลยได้ มีท่านผู้ในการโรงเรียนอยู่ในคณะ ก็คือคนที่ทำการตัดต่อ นึกไปนึกมาเอางี้ดีไหมเวลามีน้อย ก็เลยว่าเอา ผู้ในการที่ประสบผลสำเร็จในการจัดการการศึกษาในโรงเรียน ที่นักเรียนสามารถ ชนะการประกวดการแข่งขันทักษะวิชาการเนี่ยทั้งระดับภาคและก็ระดับประเทศอันนี้นึกเรื่องเอาเองนะครับจริงๆคือไม่ได้รางวัลอะไรหรอก <laughs> ก็เลยเอาโอเคผมก็เป็นคนรับเขียนบทมาแบบนี้ครับ จากนั้นก็ เจ้าหน้าที่กล้องก็กลับไปเมื่อเช้ากินข้าวเสร็จก็กลับเมื่อเช้ามีภารกิจคือ เป็นคนเพิ่น ทำตะกร้าจากไอ้เส้นพลาสติก อะไรเนี่ยนะอย่างใครที่เคยไปทางมุกดาหารเนี่ยก็จะเห็นตะกร้าเยอะๆมีออเดอร์มาเยอะครับต้องกลับไปส่งสินค้า <laughs> ก็เลยเหลือผมคนเดียว ช่วงนี้อยากให้ดูเลยครับ จะรู้ว่าพิธีกรเนี่ยพูดเร็วมากตั้งใจฟังครับเดี๋ยวฟังไม่ทัน เร็วเร็ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไม่มีไมโครโฟนนะพบกันอีกแล้วกับรายการพบคนดัง วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาระดับประถมศึกษาในจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆอยู่ในถิ่นทุรกันดารพอสมควร ซึ่งท่านสามารถบริหารจัดการ การศึกษาในโรงเรียนของท่านจนประสบผลสำเร็จดังปรากฏชัดคือนักเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ สามารถ แข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งระดับภาคและระดับประเทศหลายรายการ บัดนี้ ได้เวลาแล้วที่เราจะได้พบกับท่านครับท่านผู้อำนวยการชัยยนต์ประสมศรีครับ ท่านผู้อำนวยการที่ทำหน้าที่ทำการตัดต่อแล้วก็ทำภาพรายการของเราก็ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราวันนี้นะครับ
ครับยินดีเช่นกันครับ ก็รู้สึกยินดีเช่นกันครับที่มีโอกาสได้มาร่วมรายการกับ ของทางสถานีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้อำนวยการครับอยากทราบว่าท่านมีแนวคิดและมีวิธีการใดบ้างที่สามารถจัดการศึกษาจนบรรลุผลสำเร็จตามที่ได้กล่าวข้างต้นครับ
ก็ไม่ได้ใช้หลักการอะไรลึกซึ้งมากนักหรอกครับ ก็อาศัย ว่าเราทำงานคนเดียวคงไม่สำเร็จ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็บุคลากรในโรงเรียนได้ช่วยกัน ครับโดย เอาหัวจิตหัวใจร่วมกันทำงาน
ครับ
โดยมุ่งผลประโยชน์ที่นักเรียนเป็นที่ตั้งครับหลักการง่ายๆครับ
แล้วในอยากทราบว่าในการจัดการเรียนการสอนท่านผู้อำนวยการมีวิธีการอย่างไรกับคณะครูหรือกับนักเรียนครับมีอะไรที่จะแนะนำไหมครับ
ก็ คือให้คุณครูเขาเนี่ย ได้เตรียมการ ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยโดย ใช้สื่อประกอบการสอนให้มากที่สุดอาศัยหลักๆก็คือสอนในห้องเรียนชั้นเรียนโดยการเตรียมการสอนที่ดีของครู ส่วน อื่นๆก็อาจจะใช้เวลานอกเหนือจากนี้ในการให้นักเรียนไปค้นคว้า
สอนเสริม
จากห้องสมุดแล้วก็สอนเพิ่มเสริมให้
อินเทอร์เน็ตก็มีใช่ไหม
ครับตามอินเทอร์เน็ตก็ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตด้วยครับ
จากที่ท่านผู้อำนวยการได้ตอบข้อสักถามไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นได้ว่าท่านมีแนวคิดและก็หลักการที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนครับเพียงแค่ว่าในการบริหารนี้ต้องเอาใจคนไว้ก่อน ในการบริหารแล้วก็การที่จะให้นักเรียนสามารถ ชนะเลิศในการแข่งขันระดับภาคและระดับประเทศได้ก็ต้องมีความร่วมมือระหว่างทั้งครูและนักเรียนและผู้ปกครองและชุมชนดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ และสำหรับวันนี้รายการของเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว รายการของเราขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการชัยยนต์ประสมศรีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูตอนจบ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้รายการของเราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับท่านผู้บริหาร จะ ทานเองหรือจะให้นักเรียนก็ได้ครับ ในวันนี้เราต้องขอจากท่าน ขอบคุณมากครับ เจอกันครั้งหน้าวันและเวลาเดียวกันครับ ขอบคุณครับ
ครับ โอ้โห อาจารย์เชิดถึงกับนิ่งไปเลยนะครับ ยังไงขอคอมเมนต์นิดนึงนะครับ
ครับก็ ชอบเหมือนกันนะครับชอบตอนหลังนี่แหละ นะครับเป็นอาหาร เป็นของฝากจากญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นมาม่า นะครับ อย่างที่ปัญหาของศูนย์วัดบูรพาบอกนะครับว่าก็คือ ในเรื่องของแบตหมดเนาะ แบตกล้องหมดอันนี้สำคัญนะครับ เวลาเราออกไปถ่ายเนี่ยยิ่งถ้า outdoor เนี่ยถ้าเราไม่มีแบตสำรองไปหรือว่าแบตเรา มันใกล้จะหมดแล้วออกไปเนี่ยก็สูญเปล่าเนาะไปถ่ายก็เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการออกไปถ่ายทำอะไรเงี้ยเช็คอุปกรณ์เช็คแบตชาร์จไปให้เรียบร้อยเพราะบางทีออกไปข้างนอกมันไม่มีที่ชาร์จนะไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับเดี๋ยวพอภาพนี้โดยปกติแล้วเราเวลาเราดูรายการโทรทัศน์ถ้าเป็นรายการสัมภาษณ์ทั่วๆไป นึกออกไหมอย่างรายการของไตรภพรายการ วิทยวัฒน์อย่างเงี้ย เขาจะไม่นั่งในระนาบเดียวกัน นึกออกไหม เพราะว่าถ้านั่งอย่างเงี้ยมุมกล้องจะถ่ายยากนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะ ผมต้องใช้ โดยปกติถ้าเป็นกล้องเดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นโซฟาอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้อาจจะมีโต๊ะวางดอกไม้ นะครับ ดอกไม้เนี่ยอาจจะนั่ง อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นกล้องนะครับกล้องก็จะแพนไปแพนมาตรงนี้อย่างนี้ได้นะครับปกติจะนั่งอย่างนี้จะไม่นั่งในระนาบเดียวกัน นะครับแล้วมันก็จะดูแบนไม่สวย เท่าไหร่นะครับนี่เป็นเทคนิคนะแล้วก็